おはようสวัสดีตอนเช้าฮิคารุくんおはよう
おはよ
โอ้ฮิคารุไปทำงาน
う。おはようございます。
นั่งบีเอ็มไปทำงานแล้วโอเคしゅんくんはい元気ですかしゅんくん元気ですか元気ですかヒカルヒカルじゃないよしゅん。じゃあちょっとねチェックหัวใจนะว่าเต้นดีไหมโอเคเดี๋ยวป้าเช็คดูว่าสมองดีไหมปิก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 ปิ้งโบสมองคิดอะไรเนี่ยตุ๊บป้องป้องโอ้โหมีเสียงหลายอย่างแก้มนี้มีอะไรบ้างข้างในบวมขนาดนี้โอ้โหผมจะอยากกินทาโกยากิผมจะอยากกินทาโกยากิอ๋อโอ้すごいねแก้มก็แข็งแรงมากท้องมีอะไรบ้างโอ้มีลาวาอยู่ในนี้ลาวาพัดลาวาอยู่ในนี้แหละเสียงพะทุพะทุอยากฟังเสียงว่าคิดอะไรอยู่พ่อผมทำอะไรพ่อผมเหมือนเด็กพ่อผมเหมือนเด็กมากกว่าผมทำอะไรก็ช่วงอยากจะพูดอะไรนะอยากจะพูดอะไรอ๋อเขาจะพ่อพาพี่ชายฮิคารุโรงเรียนเร็วๆสินะไม่มีเวลาไม่มีเวลานะป้าพาพี่ชายไปโรงเรียนสินะโอเคเดี๋ยวพาไปนะที่นี่มีเสียงอะไรนะจริง <laughs> ฮิคารุドクターヒカル先生ヒカルはいお願いします。はいじゃあではしゅんないはいはいはい聞こえるなんかどう
聞こえない。
聞こえない元気
元気の音のクワガタと一緒にカブトムシ。
อ๋อได้ยินเสียงแมงกวาน
<laughs> クワガタ。
แมงกวานอยู่นี่เหรอเอ๊ะすごいねヒカル
ここの骨の中に入ってんだって。
อ๋อ そう
クワガタ。
อยู่ในกระดูกนี้น่ะมีแมลงกวน
骨の奥にした間。
อืมそうかそうか
奥に鼻の中に。
鼻の中
うん。
そう
ほら、こ
あ本当ในจมูกก็มีแมลงกวน
この中、
อืม
ちょっと
クワガタ
目がある。
クワガタカブトムシどっち
うん。カブトムシと
อ๋อด้วง
クワガタ。
กับแมลงกวนโอ้มีสองตัว
お外にクワガタと
อยู่ในจมูกนี้ครับ
カブトムシとメスと
อืม
全部いた。
โอ้โห
うん。
มีตัวผู้ตัวน้อย <laughs> ตัวผู้ชายตัวเมีย
これね、頭って骨の中の奥で
あそう
頭の中。
うんそうか
頭がどこだ？
そう
ここだ。
โอเคฮิคารุ ไปโรงเรียนดีกว่า行こう幼稚園行こう
あど
じゃあバイバイして、シュンバイバイ。タッチ。バイバイタッチ。ドクターヒカル、バイラカージュン、バイバイ。
ドクター英語。
ไปโรงเรียนละ。